ฉันรวยแล้ว
โซ ฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหม
ได้สิแซมมี่ถามเลย
ทำไมงานประดิษฐ์ของเธอต้องเอาเงินฉันไปด้วยล่ะ
เธอหมายถึงอะไรหรอแซมมี่
ก็มีครั้งหนึ่งเงินของฉันถูกกินไปโดยเจ้าฮัก
อ๋อใช่ฉันจำกระปุกออมสินนั้นได้ที่ตัวเขียวๆแล้วก็คำรามอ๋อแบบนี้น่ะ
ก็ต่อมาเงินของฉันก็ถูกกินด้วยตัวอะไรก็ไม่รู้
เพราะเงินของเธออร่อยละมั้ง
ว่าแล้วเชียวเธอถึงได้เอาไปเลี้ยงเจ้าสัตว์ประหลาดน่ากลัวใช่ไหม
ใช่แล้วแต่เธอจำไม่ได้หรอว่ามันช่วยรักษาเหรียญของเธอไว้
แล้วฉันก็ต้องเอาเหรียญของฉันให้เจ้าหมูเลโก้ด้วยทำไมคนถึงเชื่อใจให้หมูเก็บเงินไว้ให้ด้วยล่ะ อ้อแล้วเธอจำกล่องที่ทำให้เงินหายไปตลอดกาลได้ไหม
<laughs> มันเป็นเวทมนต์ไงล่ะ
งั้นคราวนี้มาทำอะไรที่ให้เงินเราไม่ดีกว่าเหรอ
แค่นี้หรอที่ต้องการ เรามาทำตู้ ATM จากกระดาษลังที่สามารถจ่ายเงินให้เราได้ดีไหม
เออนั่นแหละใช้เลย
สวัสดีค่ะทุกคน แซมอารมณ์เสียที่ต้องเสียเงินของเขาไป และคราวนี้เขาก็ต้องการเงินกลับมาแบบง่ายๆเพียงแค่กดปุ่มเท่านั้น เราจะเริ่มจากอะไรง่ายๆก่อนดีกว่า ระวังการใช้กาวร้อนกันด้วยนะทุกคน และตอนนี้เราก็ติดกาวส่วนที่เป็นเครื่อง ATM ฮึบ ถึงแม้ว่า ATM จะเครื่องเล็กกระจิ๋วหลิว แต่ก็มีกลไกที่น่าสนใจมากเลย
ทำไมไม่ทำเครื่องใหญ่ๆล่ะเราจะได้เงินออกมาเยอะๆไง
<laughs> ตู้เล็กไม่ได้หมายความว่าเงินจะน้อยซะหน่อยแซมมี่
ยังไงล่ะ
ก็มันขึ้นอยู่กับว่าเธอมีเงินในบัญชีธนาคารแค่ไหน เธอก็จะได้มันมาเท่านั้นด้วยการใช้การ์ดของเธอไง ถือว่าใบให้แล้วนะ เธอต้องมีการ์ดด้วย
โอเคแล้วเธอมีอะไรให้ฉันช่วยไหมล่ะ
มีแน่นอนจ้ะแซมมี่ นี่ช่วยทำวงล้อแบบนี้ให้หน่อยได้ไหม
จิ๊บจอยมาก แล้วเงินจะเข้ามาอยู่ในบัญชีได้ไงล่ะ
ปกติแล้วคุณก็จะทำงานหาเงินมานะจ๊ะ
โอ้งั้นฉันจะช่วยเธอหาเงินนะ
เพื่อนๆ ช่วยกดไลค์ให้ผู้ช่วยของฉันกันด้วยนะคะ แล้วเราก็จะห่อตรงนี้อย่างระมัดระวัง ดูสิ เหมือนแท่งไอศครีมเลยเนาะ <laughs> ฉันว่าฉันหิวแล้วล่ะ ว่าแต่วงล้อนั่นจะต้องทำด้วยกระดาษที่หนาๆหน่อย และถ้าเพื่อนๆกดรูปกระดิ่งเล็กๆน่ารักข้างล่างนั้น เพื่อนๆก็จะได้ดูวิดีโอใหม่ๆของเราก่อนใครเลย <laughs> แซม
มาแล้วครับทาดา
ตรงนี้เป็นหัวใจหลัก เพราะวงล้อพวกนี้จะทำให้ธนบัตรออกมาจากตู้ ATM แล้วเราก็ต้องเพิ่มเติมส่วนประกอบเข้าไป เห็นไหม
โอ้ตะเถนตกระวังตรงส่วนนี้ให้ดีนะ
ใช่เลยแซมมี่ มันค่อนข้างจะซับซ้อน แต่เราก็ไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคเหล่านี้
ฉันก็แค่กลัวนิดหน่อยนะ
<laughs> ฉันอยู่นี่เราจะแซมมี่ เธอไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น เราต้องใช้สองส่วนนี้เชื่อมต่อกลไกเข้าด้วยกัน โอ้แซม ในขณะที่ฉันกำลังติดกาว ลองเดาดูสิว่าประเทศไหนเป็นประเทศแรกที่มีการใช้ธนบัตร
ทีบีดาโบใช่ไหม ประชากรประเทศนี้ฉลาดและสร้างสรรค์มากเลยนะ
<laughs> มันมีด้วยเหรอประเทศทิบิดาโบเนี่ยไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย แต่ตามพงศาวดารกล่าวไว้ว่าชาติแรกที่มีการใช้ธนบัตรคือประเทศจีน
แต่ฉันมั่นใจว่าเป็นชาวทีบีดาเบียนนะ
เพื่อให้แน่ใจว่า ATM นี้จะจ่ายเงินออกมาได้ เราต้องใช้เวทมนต์จากมอเตอร์นี้เช่นเคย
ว้าว และก็รวยเหมือนสกรูจแม็กดัก
โอ้ใช่แล้ว แต่อย่าลืมนะว่าเราต้องใช้การ์ดเพื่อกดเงินด้วย
โซเซ มันจะต้องเป็นพลาสติกหรือเปล่า
ในเมื่อเราทำตู้ ATM จากกระดาษลังถ้างั้น
งั้นการ์ดก็ควรเป็นกระดาษลังเช่นกัน ใช่ใช่ฉันเห็นด้วย
<laughs> เยี่ยมเลยแซมมี่ งั้นฉันจะเริ่มผลิตกลไกของมันแล้วนะ เราต้องใช้กระดาษ2แผ่น แต่ละแผ่นจะมีส่วนที่ติดกาว เราจะติดมันเข้าด้วยกันด้วยเทปยาว และเราก็จะติดเทปที่วงล้อ ล้อที่1เรียบร้อย เราก็จะม้วนมันแบบนี้ จากนั้นก็มาติดวงล้อที่2
แล้วเงินมันจะโผล่มาที่การ์ดกระดาษลังนี้ได้ยังไงล่ะ
ฉันก็ต้องฝากเงินเข้าธนาคารก่อนนะสิ
เทคโนโลยีนี้น่าทึ่งสุดๆ
แซมมี่ตัดสินใจว่าจะทำงานหาเงิน อยากรู้จังว่าเขาจะเอาไปซื้ออะไร
โอ้ฉันรู้แล้วว่าฉันสามารถทำงานเป็นช่างไฟและติดตั้งเครื่องยนต์ได้ล่ะ ฉันจะได้ค่าจ้างเท่าไหร่หรอ
ฉันคิดว่าก็น่าจะมากพอสำหรับซื้อขนมได้นะ <laughs>
เยี่ยม ฉันจะไปเอาสายไฟ วงจรและไมโครชิปมานะ
มันไม่ต้องใช้ไมโครชิปหรอกแซมมี่ แค่สายไฟกับแบตเตอรี่ก็พอแล้ว
ได้
โอ้อะไรจะตั้งอกตั้งใจขนาดนั้นนะแซมมี่ เป็นประจำแหละ <laughs> ตรงนี้จะเป็นช่องจ่ายเงิน ATM ของเรา สงสัยจังว่าแซมจะทำการ์ดแบบไหนมานะ ทำไมไม่เห็นรีบเอามาโชว์ให้ฉันเลย ลองคิดดูนะทุกคน Guinness World Record บันทึกไว้ว่า มีชายคนหนึ่งที่มีเครดิตการ์ดถึง 1,397 ใบ จากธนาคารต่างๆไม่ซ้ำกันเลยล่ะ สงสัยจังว่าเขาจะใช้มันครบทุกใบหรือเปล่า
ฉันได้คิดค้นแผนการเชื่อมต่อสายไฟมาอย่างเจ๋งเลยล่ะ
นี่แซมมี่ สายไฟไม่ใช่ของเล่นนะ มันอันตราย รู้ไหม เธอจะมาล้อเล่นกับไฟฟ้าแบบนี้ไม่ได้นะ น้องๆ หนูๆ จำไว้ด้วยนะคะ
มันไม่ work ล่ะ และสายไฟก็พันตัวฉันมั่วไปหมดเลย ระบบไฟนี่ซับซ้อนจริง และสายไฟก็ยาวมากๆด้วย ฉันคิดว่าเธอน่าจะจัดการได้ดีกว่านะ
<laughs> รู้ไหมสายไฟบนหัวนี้ทำให้เธอดูเหมือนปีศาจน้อยน่ารักเลย ปีศาจหลากสีสันซะด้วยสิ เราต้องมาเริ่มทีละเส้น มันง่ายกว่าถ้าค่อยๆทำไปอย่างช้าๆ ฉันแนะนำว่าเราควรติดกาวทุกอย่างให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเชื่อมต่อมันทีหลัง
โอเค งั้นฉันจะเชื่อมต่อมันเอง
งั้นเท่าที่ฉันเข้าใจฉันก็ต้องเป็นคนติดกาวใช่ไหม
ใช่ ก็ฉันเชื่อว่าเธอใช้ปืนกาวได้ดีกว่าฉันไง แล้วนี่อะไร กล่องนี้มีไว้ทำอะไรหรอ
อ๋อ มันไม่ใช่กล่องหรอก เราจะเสียบการ์ดเข้าไปตรงนี้ ว่าแต่ไหนล่ะการ์ดที่เธอทำ
โซ ถ้าขืนเร่งฉันมากๆ งานของเราก็พังกันพอดี
โอเค โอเค ไม่เร่งก็ได้จ้า งั้นช่วยส่งหลอด LED นั่นให้หน่อยได้ไหม
เออ ฉันรู้แล้วว่าทำไมต้องมีหลอดไฟ เพราะเอาไว้เป็นสัญญาณเตือนเวลาที่ขโมยมางัดตู้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ที่ไหนล่ะแซมมี่ มันบอกให้รู้ว่าตู้ ATM เปิดอยู่หรือเปล่าต่างหาก
ฉันก็ว่างั้น อันนี้ได้แล้ว
ขับใจจ้ะ แต่ไอเดียเรื่องสัญญาณการขโมยก็ไม่เลวนะ และนี่คือแผงปุ่มกด
เหมือนเรากำลังสร้างยานอวกาศกันอย่างนั้นแหละ
และยานอวกาศของเราก็เปิดตัว แผงปุ่มกดอย่างเป็นทางการแล้ว เย้ เราจะติดปุ่มนี้กลับเข้าไปและนำไปติดกาวกับอีกส่วนหนึ่ง
ATM อวกาศ ฉันสงสัยจังว่าพวกเอเลี่ยนจะใช้เงินอะไรกัน และพวกเขาจะเรียกสกุลเงินกันว่ายังไง คอสโมดอลลาร์งี้เหรอ
อาจจะนะ <laughs> หรือ Galactic Euro ก็ได้มั้ง เธอคิดว่าเขาจะใช้เงินกันหรือเปล่านะ
ฉันคิดว่าใช้นะ ถ้าไม่งั้นเขาจะซื้อขนมเสื้อผ้าและยานอวกาศกันได้ไง
ก็เป็นไปได้นะ รู้ไหมแซมมี่ ฉันไม่เคยสงสัยมาก่อนเลยว่าจะมีการใช้เงินที่ดาวดวงอื่นด้วยหรือเปล่า บางทีพวกเขาอาจดูต่างจากพวกเรา
แน่นอน ดาวดวงนั้นสร้างจากขนมและทุกคนก็ใช้โดนัทจ่ายแทนเงินไงล่ะ และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ พวกเอเลี่ยนจะต้องดีใจเหมือนพวกเราแน่ๆ
<laughs> ถูกของเธอแซมมี่
สู้ๆถึงตาฉันต้องเชื่อมสายไฟแล้ว
งั้นฝากด้วยนะ
เชื่อมต่อให้แน่นนะ
ชโย ในที่สุดเธอก็หาเงินซื้อขนมได้แล้ว และเมื่อเราเสียบการ์ดเข้าไป มันก็จะไปกระตุ้นหลอดไฟที่เชื่อมต่อกับสายไฟและมอเตอร์ และมอเตอร์ก็จะทำงานด้วยการกดปุ่ม ในขณะที่แซมกำลังจัดการส่วนที่เหลือของตู้ ฉันจะใส่เงินเข้าไปในตู้ ATM เขาก็ตือรือร้นเรื่องการหาเงินมากเลย ถ้างั้นฉันยังไม่บอกเขาเรื่องภาษีตอนนี้หรอก <laughs> เอาล่ะ ตอนนี้เงินเข้าไปอยู่ในตู้แล้ว เรียบร้อย แต่เงียบไว้นะ ฉันจะยังไม่บอกแซมว่าเงินอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้ว เขาจะต้องเซอร์ไพรส์และดีใจมากๆไงล่ะ
โอ้นี่คือบัตรทองที่รวมทุกธนาคารในโลกนี้ไว้แล้ว เก็บไว้ให้ดีล่ะ
โอ้ ได้เลยจ้า การนี้เจ๋งมากๆเลย เพื่อนๆ กดไลค์ด้วยนะถ้าเห็นด้วย งั้นมาลองกันเถอะ ก่อนอื่นก็เสียบการ์ด กดปุ่ม และเงินก็จะออกมาตรงนี้
ฉันตัดและทาสีมาเรียบร้อย แล้วฉันจะได้ค่าจ้างเท่าไหร่เหรอ
เยี่ยมเลย มันน่าจะพอซื้อลูกอมสัก2ห่อแล้วก็ไอศครีมด้วยนะ
ฉันอยากได้มากกว่านั้น ฉันทำอะไรได้อีกบ้าง
งั้นฉันจะประกอบส่วนตัวเครื่อง แล้วเธอก็ติดกาวส่วนที่เหลือแล้วกัน
ว้าวตื่นเต้นจัง นี่ฉันได้ทำงานและหาเงินได้ด้วย
จัดไป และเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะคะ
ค่อยๆช้าช้าทุกคนปืนกาวมันร้อนมากเลยล่ะ ดังนั้นต้องระวังกันให้ดีนะ หรือไม่ก็ขอให้ผู้ใหญ่ช่วยทำให้
เหลืออีกแค่ไม่กี่ชิ้นเครื่อง ATM ของเราก็จะสมบูรณ์แบบแล้วโอ้ฉันว่ามันดูดีมากเลย แซมมี่ พร้อมเช็คกันหรือยังว่าเธอจะได้เงินเท่าไหร่ การ์ดของเธออยู่ไหนล่ะ
นี่ไง และฉันก็จะซื้อลูกอมทั้งโลกเลย
ใช่ และยานอวกาศด้วยสักลำ มาลองเบิกเงินกันเลยดีไหม
ฉันรอวันนี้มานานแล้ว เงินเดือนแรกจากงานในฝันของฉัน
ไฟติดแล้ว แสดงว่าเครื่องของเราเปิดทำการแล้ว แซมมี่ กดรหัสบัตรของเธอ และห้ามบอกรหัสให้คนอื่นรู้นะ
ติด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 เรียบร้อย ส่งเงินมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เจ้า ATM
แค่กด Enter ก็เรียบร้อยแล้วนี่ไงได้แล้ว
เย้ ฉันอยากได้อีก
ใจเย็นจ้า นี่ไง
ได้เงินแล้วสูมันเป็นงานประดิษฐ์ที่เยี่ยมที่สุดเลย ฉันจะไปซื้อลูกอมเดี๋ยวนี้ล่ะ
ใช่ งานฝีมือนี้มีประโยชน์สุดๆเลย <laughs> บ๊ายบายนะคะทุกคน
กดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ของเรา บ๊ายบาย ฉันต้องซ่อนมันที่ไหนสักแห่ง
ฮะ โอ้นี่น่าสนใจจัง
มันควรเป็นที่ที่ปลอดภัย
อะไรน่ะ
ฉันต้องปกป้องความลับของฉันจากพวกเขา
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ซูนี่จริงจังนะ พวกเขากำลังมาแล้วล่ะ
พวกเขานี้ใครกัน แล้วเธอพยายามจะซ่อนอะไร
ฉันบอกเธอไม่ได้
อ่าฮะ งั้นทำไมเธอไม่ใช้ตู้เซฟที่เราเคยทำไปแล้วล่ะ
งานประดิษฐ์ครั้งก่อนๆของเรา ตอบสนองความต้องการ ในตอนนี้ไม่ได้เอเจนต์ซู
งั้นฉันว่าเราสร้างของใหม่กันได้นะ มาเถอะ
วู้ฮู้ สวัสดีเอเจนต์ตัวน้อย คุณกำลังจะได้รู้ข้อมูลลับ
พอได้แล้วแซมมี่
เฮ้ย
ไงคะทุกคน วันนี้เราจะช่วยแซมมี่ทำตู้เซฟจากกระดาษลัง
และครั้งนี้มันควรต้อง safe สุดๆ ถ้าพวกคุณเข้าใจว่าฉันหมายความว่าไงแล้วก็นะ
เพราะงี้เราก็เลยจะทำกล่องบรอบล็อกความปลอดภัยสูง ว่าแต่เธอบอกฉันได้ไหมว่าจะใส่อะไรไว้ในนั้น
บอกไม่ได้หรอก
อะไรนะ
ให้มันเป็นความลับต่อไปอีกนิดเถอะนะ
อ้าวเธอแต่เธอรู้ใช่ไหมว่ากล่องบรอบล็อกใส่ของได้ไม่เยอะน่ะ เพราะงั้น
ฉันจะบอกเธอทีละขั้นเอง
โอเคก็ได้ ทุกคนตอนตัดช่องพวกนี้ให้ระวังด้วยล่ะ แล้วก็ระวังตอนที่ทำตรงนี้ด้วยนะ พยายามอย่าทำกระดาษลังขาดตัดให้เรียบร้อยล่ะ
กล่อง Roblox ของฉันจะต้องทนทานด้วยล่ะซู
ฉันไม่ลืมหรอกถ้าเธอยังอยู่ข้างฉันน่ะแซมมี่
ตลกมาก แบ่งออกเป็น2ชิ้นให้ฉันด้วยนะ
จัดให้ ฮึบ ทุกคนแต่การออกแบบนี้จะไม่เหมือนกับเกมนะ
ตอนนี้เราต้องเอาชิ้นที่ใหญ่นั่นมาแบ่งเป็นแท่งเล็กๆเท่าๆกัน3แท่งนะ
ตอนนี้เข้าใจแล้วว่าจะเป็นยังไง เรียบร้อย เราต้องการ9ชิ้นเพื่อใส่ในช่องนี้ ฉันพูดถูกไหมจ๊ะ
รู้ได้ไงนะ เธออ่านใจฉันได้เหรอ
ถ้าไม่ใช่เพราะอ่านใจได้ก็เพราะฉันเห็นภาพวาดของเธอก่อนหน้านี้น่ะ <laughs> และถ้าฉันจำไม่ผิดเราควรสอดชิ้นไม้เข้าไปในช่องจากด้านนี้ พอทำแบบนี้รอยหยักตรงนี้ก็จะเหลื่อมกัน
เนื่องจากเธอเห็นทุกอย่างแล้วก็ทำไปได้เลยโดยไม่ต้องรอฉัน ฉันมีเรื่องสำคัญที่ต้องไปจัดการ
ดูเมือกจอมยุ่งนั้นสิ เธอพบกับเพื่อนชาวบรอเลอร์แล้วหรอ สงสัยจังว่าเขาพูดเรื่องอะไร ทุกคนรู้ไหมคะ บางทีเราน่าจะตั้งคลับบรอเลอร์นะ กดไลค์ให้เราด้วยถ้าคุณอยากเป็นหนึ่งในสมาชิกร่วมก่อตั้ง แต่ไม่ต้องบอกแซมมี่นะ <laughs>
มีใครพูดชื่อฉันหรือเปล่า
ฉันแค่บอกเพื่อนๆว่าเธอมีไอเดียงานฝีมือเยอะแยะเลยนะ
เราได้บอกหรือเปล่าว่าไอเดียพวกนั้นน่าเจ๋งสุดๆไปเลยด้วย
แน่นอนว่าบอกสิ เอาล่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ได้แบบนี้ จำไว้ว่าปลายชิ้นไม้จะเรียงเป็นขั้นแบบนี้นะ
มันจำเป็นสำหรับการทำให้กลไกทำงานได้ อย่าเพิ่งลุกไปไหนถ้าคุณอยากรู้ว่ามันทำงานยังไง
โอ้ฉันจำขั้นตอนต่อไปไม่ได้ แซมมี่ แซมมี่ได้ยินฉันไหม
ไปเดี๋ยวนี้ละซู นี่ไงล่ะ นี่ครับคุณผู้หญิง นี่คือทั้งหมดที่เธอต้องใช้ในขั้นตอนนี้
อ๋อ เข้าใจแล้ว เราจะต้องสร้างกรอบรอบๆ มันทำให้ฉันนึกถึงตอนที่จู่ๆ เธอก็สร้างกำแพงจากปากกากับดินสอตอนที่เธอเบื่อเลย
แต่ครั้งนี้อย่าลืมใช้กาวตราช้างด้วยล่ะซู
จัดให้จ้า คิดซะว่าเธอมีบรอพาสของเธอเองได้เลยนะ <laughs> และตอนนี้เราจะติดกาวชิ้นไม้4ชิ้นแบบนี้ ตรงมุมทุกมุมของโครงสร้างที่ไม่ซับซ้อนนี้
เราเคยทำตู้เซฟในคลิปก่อนๆแล้ว คุณรู้สินะว่าต้องไปดูที่ไหน
ฉันคิดว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่เราใช้ชิ้นไม้เยอะขนาดนี้ เร็วสิแซมมี่ บอกเราหน่อยว่าเธอจะเอาอะไรใส่ในกล่องบรอบ็อกซ์
เอาเป็นว่ามันจะเป็นของที่ล้ำค่าที่สุดของฉัน
คำตอบไม่ชัดเจนเลย ฉันพูดถูกไหมทุกคน เรายอมรับคำตอบแบบนี้ไม่ได้หรอกนะแซมมี่ ยิ่งไปกว่านั้น ฉันเริ่มคิดว่าฉันทำพลาดตอนที่ฉันตกลงจะช่วยเธอทำกล่องเซฟนี่แล้วนะ
เอาล่ะ ฉันบอกก็ได้ว่าอะไรที่จะไม่เข้าไปอยู่ในกล่องเซฟแน่ๆ ได้โปรดทำต่อเถอะนะซูซี่
มันเริ่มน่าสนใจแล้วล่ะสิ 1 2 3 เสร็จ
ซูฉันสัญญาว่าฉันจะไม่เอาของของเธอไปใส่
แซมมี่เธอหลอกฉัน เจ้าเล่ห์จริงๆ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมแล้วสุดท้ายฉันต้องทำงานทั้งหมดเองคนเดียวตลอด <laughs> เอาล่ะ ได้เวลาทำปุ่มกดแล้ว อะไรกัน แซมมี่เธอเป็นคนทำหรอ
แน่นอนฉันทำเอง ฉันล่องหนได้เหมือนกับบรอเลอร์ในตำนานลีออนยังไงล่ะ แล้วเขาก็ชอบงานประดิษฐ์เหมือนฉัน
งั้นฉันว่าฉันก็โกรธที่เธอไม่ช่วยฉันไม่ได้แล้วสิ <laughs>
และฉันก็ยังช่วยเธอไม่เสร็จนะ ดูเหมือนว่าฉันจะเก่งเลขนะ
เธอพูดถูก ทุกคนคิดว่าไง แซมมี่ควรได้ไลค์เพิ่มหรือเปล่า และ เยี่ยม โอเค มาทำกลไกกัน นี่จะเป็นตัวบ่งบอกว่าเซฟของเราเปิดหรือปิดอยู่
แต่ว่าอย่าลืมวัดขนาดทุกอย่างก่อนที่จะตัดล่ะทุกคน
และชิ้นนี้ก็คือที่จับ คุณสามารถขอให้ผู้ใหญ่ช่วยทำได้นะคะ และถ้าเราติดกาวแบบนี้ แล้วเราก็เกี่ยวหนังยางตรงนี้เพื่อสร้างแรงต้าน เพื่อที่ตอนหลังเราจะได้ทำนี่ ตัวบอกขยับซ้ายขวาเปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียว เจ๋งใช่ไหมล่ะ
ตอนนี้ส่วนที่ยากที่สุดก็เสร็จแล้ว อีกแป๊บเดี๋ยวเราจะกลับมา
เอาละแซมมี่ ถ้าเธอยังไม่อยากบอกความลับของฉันว่าเธอจะเอาอะไรใส่ในกล่องบรอบ็อกซ์แล้วก็ อย่างน้อยก็บอกขนาดมาหน่อยเถอะ เพราะตอนนี้เราต้องจัดการกับขนาดของกล่องแล้วนะ
ไม่ต้องห่วงซูซี่ ฉันตัดกระดาษลังที่เราต้องใช้ไว้แล้ว
แล้วก็นะ ระบบรักษาความปลอดภัยของกล่องนี้ดีกว่าเมกะบ็อกซ์ในเกมอีกนะ
ซูดูสิ ฉันดูเหมือนลีออนเลย และวันนี้เธอดูอยากรู้อยากเห็นเป็นพิเศษนะ <laughs> อีกอย่างพวกเขาบอกฉันว่าห้ามบอกอะไรกับเธอ อุ๊ยตาย
แล้วพวกเขาสุดลึกลับนี้ใครกันหืม
พอกันทีพอกันทีฉันจะไม่พูดอะไรทั้งนั้นแล้ว
แหมแซมผู้เงียบสงบงั้นเหรอมันต้องน่าสนใจมากแน่ๆ ทุกคนฝาลาย Brawler Squad นี้มีหน้าที่สำคัญมากนะ คุณใส่เข้าไปข้างในได้แล้วก็ดึงกลับขึ้นมาได้ด้วยเจ๋งใช่ไหมล่ะคะ เธอพูดอะไรของเธอน่ะขอโทษที่แซมมี่ฉันไม่เข้าใจลองพูดให้ชัดๆหน่อยสิ
อย่าลืมกลไกล็อกอันที่สองล่ะ
อ๋อใช่ฉันจะทำไงนะถ้าไม่มีเธอเนี่ยทุกคนระวังตอนใช้เหล็กเจาะรูด้วยนะอย่าให้จิ้มโดนมือล่ะและอย่าลืมทำส่วนนี้ให้งอได้ด้วย
ดูสิดูสิฉันคือกัปตันเกียร์เฮ้ย
อย่าใช้ไม้ชิ้นที่ใหญ่เกินไปล่ะทุกคนและดูให้แน่ใจว่าคุณติดกาวแน่นดี
คิดว่าหมวกใหม่ของฉันเป็นไง ให้แฟชั่นเป็นพลังดวงดาวของฉันได้ไหมนะ
ฉันชอบมากเลยล่ะจนเอามาใช้ในงานของเราเลย <laughs> เอาล่ะทุกคนเราใกล้เสร็จแล้วมาใช้เวทมนต์เพื่อเร่งความเร็วกันเถอะนะ ฮึบและฮึบเยี่ยม
แต่วันนี้เธอทำงานช้ามากเลยซูซี่หลบทางให้มือโปรหน่อย ว้าวเจ๋ง
แหมฉันไม่ใช่อยากคนที่ได้ตู้เซฟที่มีกลไกซับซ้อนนี่นาเอาเถอะเหลือแค่ไม่กี่ขั้นตอนแล้วอันนี้ไว้ตรงนี้ เธอได้ไอเดียในการอัปเกรดการออกแบบนี้หรือยังจ๊ะแซมมี่
ฉันพร้อมเมื่อเธอพร้อมซูซี่
ทุกคนดูนี่นะเมื่อเฟืองปลอมของเราอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ถูกต้องก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่พอเราหมุนไปในตำแหน่งที่ถูกต้อง ทันทันส่วนนี้ง่ายสุดๆใช่ไหมคะ ตอนนี้เราแค่ติดชิ้นส่วนสุดท้ายแบบนี้ และเราก็จะเรียกเมือกนักตกแต่งขึ้นมาบนเวทีแสดงพลังดวงดาวของเธอหน่อยแซมมี่
แน่นอนสู้แอมโอ้มาลึกกึกกึยมาลึกกึกกึย
ว้าวแซมมี่เธอเก่งเกินตัวจริงๆน่าทึ่งมาก
ขอบคุณขอบคุณตอนนี้ถ้าเธอไม่ว่าอะไรฉันจะเอากล่อง Brawl Box ของฉันมาใช้แล้วนะ โอ้แต่ก่อนอื่นฉันจะให้เธอดูมันก่อน
สงสัยจังว่าแซมมี่หายไปไหน แล้วทำไมเขาถึงทิ้งกล่อง Roblox ไว้แบบนี้ แม่แม่แม่ไหนดูซิกรอกรหัสผ่าน <laughs> และก็นี่ และ
ซูซี่กล้าดียังไง โอ้พังหมดแล้ว ถ้าเธอเปิดตู้เซฟของฉันได้ พวกเขาก็ต้องทำได้เหมือนกัน
เธอพูดถึงใครน่ะ
เธอจำไม่ได้เหรอ เราอยู่ในครัวกำลังเล่นไพ่กับยูนิคอร์นแล้วพวกคนใส่สูทก็เข้ามาแล้วก็ มันเป็นแค่ความฝัน สูทำไมฉันไม่รู้ตัวก่อนหน้านี้นะ
เธอต้องหยุดดูหนังไซไฟได้แล้วนะ ทุกคนขอบคุณที่อยู่กับเราในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องสนุกๆ ไว้เจอกันนะ
บ๊ายบายทุกคน